สวัสดีค่ะพี่น้อง อยู่กับช่องมรดกฟาร์มคือเก่าเนาะจ้า พี่น้องจ้า พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนแลงค่ะ โอ้ ตะเว็นกำลังสิตกดินเด้อพี่น้อง นี่จ้า มาชมบรรยากาศเนาะจ้าพี่น้อง โอ้ สวยงามมากเลยเนาะจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้กะจะพาพี่น้องมาชมเนาะจ้า มาชมวัวเนาะจ้าพี่น้องจ้า อันนี้ซื้อมาขุนไว้เนาะจ้าพี่น้อง บักเถิกน้อยพี่น้องจ้า บ่ทันออกนม แน่ มีคนมาแอบเบิ่งหวานยาก คนยาก เพิ่นหวงเนาะจ้าพี่น้อง หวงค่ะ เพิ่นขี้หวงเด้อจ้าพี่น้องนี่ บ่อยากให้หนูบายตัวอื่น บ่อยากให้เอาอาหารมาให้หมู่นะ <laughs> พี่น้องค่ะ โอ้ย จั่งใดคือเป็นแนวนี้เหรอ พี่น้อง งัวน้อยจ้าพี่น้องค่ะ ทุกมื้อนี้งัวถูกแฮงค่ะ มีแต่คนอยากขาย ผู้ซื้อก็จักสิขายให้ไผเนาะจ้า นายฮ้อยก็จักสิขายให้ไผ ผู้ซื้อก็บ่มี อันนี้ก็คือซื้อมาไว้ได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วล่ะจ้าพี่น้องจ้า แม่กับลูกเด้อจ้าตัวนี้ แม่กับลูก ก็คือ โอ้ กะละมังแตกแตกแตก ถอยก่อน โอ้ย แตกเรียงมือเนาะกะละมังนี่เนาะ คนอยากไปแม่ ไปกินหญ้าไป มักให้ฮ้ายให้ด่า ไปละจ้าพี่น้อง ฮ้ายเพิ่นเนาะจ้า ค่ะ ซื้อมาเลี้ยงไว้ 2 อาทิตย์ละจ้าพี่น้อง เฮาอาศัยแต่ว่าเฮาหาหญ้าพอได้เนาะจ้า ถ้าให้หัวอาหารนี่ก็คือบ่ได้กำไรจ้าพี่น้อง มีแต่หลุบเนาะจ้า นายฮ้อยเอามาขุนไว้ก็ได้ นี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้งัวถูกเศรษฐกิจกะ เฮ้ย ซบเซาเนาะจ้าพี่น้อง แต่ก่อนนี่ซื้อมานี่บ่ได้อยู่คอกเกิน 2 มื้อค่ะพี่น้องค่ะ พ่อลาวซื้อมา อันนี้ลางเทื่อเป็นอาทิตย์เป็นเดือนก็มีจ้า ซื้อมาแล้ว ขายมันก็อยู่ทุนเนาะจ้าพี่น้อง ซื้อถูกหลายก็สิตนเจ้าของงัวผู้เลี้ยงเนาะค่ะ ลางเทื่อสิตนเพิ่นก็หลุบเจ้าของ อันนี้ก็คือให้หญ้าเป็นอาหารหลักเด้อจ้าพี่น้อง ให้หญ้าให้เฟืองเนาะจ้า เพราะว่าเฮาบ่ได้มีต้นทุนหลายเนาะค่ะ บ่ได้ซื้อหัวอาหารให้เพิ่น ก็ซื้อมาขุนไว้ คำว่าขุนนี่ก็คือก็ให้หญ้าล่ะจ้าพี่น้อง ตอนเช้าก็ให้ฮำให้หัวอาหารนิดหน่อยค่ะ หัวอาหารตัวละประมาณ 2 กำมือนี่ล่ะจ้า เอาผสมกับฮำให้เพิ่นกินเนาะจ้าพี่น้อง ถ้าบ่ได้กินหลายก็ย้านเพิ่นจ่อยแฮงจ้าพี่น้องจ้า ถ้าบ่ได้ขายอีกก็คือจะซื้อเกลือแร่ล่ะจ้า มาให้เพิ่นเลีย เพิ่นกินน้ำหลายๆ ช่วงนี้อากาศร้อนเนาะจ้า งัวทางอำนาจเจริญถูกแฮงค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยากเลี้ยงเนาะจ้ะ ผู้ใดอยากเลี้ยงถือว่าเป็นโอกาสดีนาทีทองเลยเด้อจ้ะ ช่วงนี้งัวถูกแฮงถูกหลายเนาะจ้ะ ซื้อมาเลี้ยงไว้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคนที่ต้นทุนบ่หลายเนาะจ้ะ มีเงิน 2-3 หมื่นกะเริ่มต้นเลี้ยงงัวได้ละจ้ะพี่น้อง ไผบ่ทัน บางคนเห็นงัวถูกกะบ่อยากเลี้ยงเนาะจ้ะพี่น้องจ้า อยากซื้อเลี้ยงแต่ตอนงัวแพง อันนี้สำหรับหนู หนูคิดว่า ถ้าให้หนูเลือก หนูจะเลือกตอนนี้ล่ะค่ะ ตอนจังหวะนี้เลย จังหวะที่งัวถูกนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อมาเลี้ยงไว้เนาะจ้ะ เพราะว่าในอนาคตเราก็บ่ฮู้ว่ามันตลาดงัวจะเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ อาจจะแพงขึ้น อาจจะราคาสูงขึ้นก็ได้เนาะค่ะ ถ้าเราซื้อตอนราคาถูกเราก็ลงทุนน้อยค่ะพี่น้องคะ ขายได้น้อย ถึงขายได้กำไรน้อย แต่ว่าเฮาก็ลงทุนน้อยนะคะพี่น้อง ถ้าช่วงใดที่งัวแพง ต้นทุนเฮาก็สูงขึ้นตามไปนำเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้สำหรับหนูเนาะจ้ะ แง่คิดมุมมองแต่ละคนน่ะจะแตกต่างกันออกไปเนาะค่ะ กะช่วงนี้บ่ค่อยว่างค่ะพี่น้องคะ บ่ค่อยว่าง บ่ได้ลงคลิปเลยเนาะจ้ะ งานหลายจ้ะพี่น้อง กะพาพี่น้องมาชมแต่บรรยากาศตอนนี้ล่ะจ้ะ ก่อนเอางัวเข้าคอกตอนแลง ตอนเลิกงานนี่เนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้กะพาพี่น้องมาชมงัวเนาะจ้ะ เว้าเรื่องงัวถูกหลายจ้ะพี่น้องจ๋า หาคนซื้อก็บ่มีเนาะจ้ะพี่น้อง กะพา นี่จ้ะพี่น้อง บรรยากาศตอนเย็นๆ เนาะจ้า กะสำหรับวันนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า กะฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องมรดกฟาร์มแหน่เด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เฮาได้ถ่ายทำคลิปวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งต่อๆ ไปเนาะจ้า พี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ